การผลิตฝ้าย
การจัดการศัตรูฝ้าย โรคใบหงิก สาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัส ลักษณะอาการจะแสดงตามภาพข้างล่างนี้ ลักษณะอาการ จะพบว่าใบมีขนาดเล็ก ใบอ่อนมีเส้นใบเขียวอ่อนกว่าปกติ ใบยอดจะหงิกม้วนหรืองุ้มลง ช่วงข้อต่อของลำต้นสั้น ถ้าเป็นโรคนี้ตั้งแต่ระยะกล้า ต้นจะแคระแกนไม่ให้ผลผลิต ถ้าเป็นโรคกับต้นฝ้ายที่มีอายุมาก ใบยอดจะเป็นพุ่ม เปราะ และเกราะ มีจำนวนสมอน้อยลง โรคนี้มีเพลี้ยอ่อนฝ้ายเป็นพาหะ ช่วงเวลาการระบาดจะระบาดรุนแรงช่วงที่ฝ้ายอายุ 4-8 สัปดาห์ การป้องกันกำจัด ควรปลูกฝ้ายพันธุ์ต้านทานโรค เช่น ตากฟ้า 2 ตากฟ้า 3 ตากฟ้า 84-4 ตากฟ้า 86-5 ตากฟ้า 6 เมื่อพบต้นที่เริ่มแสดงอาการ ให้ถอนต้นแล้วนำไปเผาทำลายนอกแปลงปลูก ทำลายวัชพืชที่จะเป็นพืชอาศัยของโรค ทั้งในแปลงและบริเวณใกล้เคียงแปลงฝ้าย เช่น น้ำนมราชสีห์ พันงูขาว สาบแร้งสาบกา และครอบจักรวาล และสุดท้ายคือการกำจัดเพลี้ยอ่อนฝ้าย ซึ่งเป็นพาหะของโรคใบหงิกออกจากแปลง โรคเน่าคอดิน สาเหตุเกิดจากเชื้อรา ซึ่งเชื้อติดมากับเมล็ดหรือมีอยู่ในดินอยู่แล้ว อาการของโรคมีลักษณะดังภาพ ลักษณะอาการของโรคนี้ จะเป็นกับฝ้ายต้นเล็กๆที่เริ่มงอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีอากาศเย็น มีความชื้นสูง ส่วนของลำต้นที่กำลังงอกจะเป็นรอยแผลสีน้ำตาลปนดำ ทำให้ลำต้นเน่าและตายไป หรือลำต้นที่กำลังงอกโผล่พ้นดิน จะมีแผลช้ำสีน้ำตาลตรงระดับดิน ทำให้ต้นล้มพาดอยู่หน้าดินและตายไปในที่สุด การป้องกันกำจัด ควรคลุกเมล็ดพันธุ์ที่จะใช้ปลูกด้วยสารกำจัดเชื้อรา เช่น เบโนมิล คาร์บอกซินผสมไทแรม หรือ PCNB และหลีกเลี่ยงที่จะปลูกฝ้ายในช่วงที่มีอากาศเย็น โรคเหี่ยว สาเหตุเกิดจากเชื้อรา ลักษณะอาการแสดงดังภาพ ลักษณะอาการ โรคนี้จะเกิดกับฝ้ายที่มีอายุ 4-6 สัปดาห์ ทำให้เจริญเติบโตช้า ต้นแคระแกน ใบเหี่ยวร่วงและต้นแห้งตาย ถ้าเกิดกับต้นฝ้ายที่มีอายุมาก ใบฝ้ายจะเริ่มเหลืองเป็นจุด อยู่ในระหว่างเส้นใบ แผลขยายกว้างขึ้น ตรงกลางแผลแห้ง ใบร่วงเหลือแต่ใบยอด ถ้าตัดโคนต้นที่เป็นโรคตรงส่วนเนื้อไม้จะมีรอยขีดสีน้ำตาลดำ เชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคนี้สามารถอยู่ในดินได้หลายปี ช่วงเวลาการระบาดมีโอกาสพบได้ตลอดฤดูปลูก การป้องกันกำจัด 1. หลีกเลี่ยงการปลูกฝ้ายในแหล่งและแปลงที่มีโรคระบาด 2. ถ้าพบต้นที่เริ่มแสดงอาการของโรคนี้ ให้ถอนแล้วนำไปเผาทำลายนอกแปลงปลูก 3. ปลูกพืชหมุนเวียน เช่น ข้าวโพด ข้าวฟ่าง เพื่อตัดวงจรของโรค โรคใบไหม้ ใบจุดเหลี่ยม ก้านดำ หรือสมอเน่า สาเหตุเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ลักษณะอาการจะแสดงดังภาพ ลักษณะอาการ จะพบแผลที่มีลักษณะเป็นจุดฉ่ำน้ำ สีของแผลจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เกิดได้กับทุกส่วนของต้นฝ้าย และทุกระยะการเจริญเติบโต ตั้งแต่ระยะกล้าจะทำให้ใบเลี้ยงแสดงอาการไหม้ ลามไปถึงยอดและตากำเนิดใบ ในฝ้ายที่มีอายุมาก แผลก็จะขยายไปตามเส้นใบ ติดต่อไปถึงก้านใบและเข้าสู่ลำต้น แผลจะมีสีน้ำตาลดำ ถ้าเกิดกับสมอ แผลจะเป็นจุดฉ่ำน้ำขยายกว้างไม่มีขอบเขต ตรงกลางแผลยุบ มีสีน้ำตาลดำ เมื่อมีเชื้อราชนิดอื่นเข้าทำลายซ้ำ สมอจะเน่า เชื้อแบคทีเรียนี้สามารถแพร่ระบาดโดยติดไปกับเมล็ดได้ ช่วงเวลาการระบาดจะระบาดรุนแรงในช่วงที่มีฝนตกชุก การป้องกันกำจัด ไม่ใช้เมล็ดพันธุ์จากแหล่งและแปลงที่มีโรคระบาด ควรถอนต้นฝ้ายที่เป็นโรคตั้งแต่เริ่มแสดงอาการ และนำไปเผาทำลายนอกแปลงปลูก ในแหล่งที่พบการระบาดของโรคเป็นประจำ ควรคลุกเมล็ดพันธุ์ก่อนปลูก ด้วยสารแคปแทน 50% WP อัตรา 7 กรัมต่อเมล็ด 1 กิโลกรัม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร สถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงาน หมายเลขโทรศัพท์ 02 579 3930-1 สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช หมายเลขโทรศัพท์ 02 579 5583 หรือ 02 579 1061 หรือ 02 579 7579